วันนี้เราจะพามาทำจันแตงจันใจนะคะทุกคนค่ะก็คือแบบว่าเฮ็ดไห่ เฮ็ดไห่ผู้ชายของเฮากินนั่นเองค่ะไป อันดับสองนะคะเฮาก็ต้องมาฝานเปียกบักแตงก่อนค่ะ
อันดับแรกไปไส
เอาอันดับแรกเดี๋ยว <laughs> ผ่านไปก่อนแล้วค่อยกลับมา มาตำบักฮุ่งกันจ้าพี่น้องจ้าอันดับแรกก็ใส่
ตำบักแตง
เอ้าลืม <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ผิดจริง <laughs> เอาก็มาใส่พริกกันลงไปเลยค่ะ ใส่พริกตามใจชอบค่ะแล้วก็ตำ
เป็นตาแซ่บบ่น้อบักแตงนี่
ค่ะก็ตำไปเลยจ้าทุกคนจ๋าอันนี้คือเฮาปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยนะจ้าทุกคนตำไปเลย
ตำคือมื้อคืนแม่นบ่
อุ้ย <laughs> โอแมนคนละอย่างกัน เสร็จแล้วจ้าตำบักหุ่งของเฮาโอ้บ่แมนตำบักแตงของเฮาค่ะทุกคนค่ะนี่เฮากะเทลงไปเลยจ้านี่อุ้ยหน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่เด้อ <laughs> ขึ้นไหม
แซ่บบ่
แซ่บ เอ้าใช่แล้วบ่ <laughs> เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งมีไข่ด้วย
บ่แซ่บ
โอ้บักกอกใส่เด้บักกอกใส่เด้ <laughs> อย่าบอก
ให้บ่ใส่บักกอกไงมันจะบ่แซ่บ
ผู้ใดใส่บักกอกของเธอ
แต่มันก็แซ่บอยู่ดอก
นี่จ้าทุกคนจ๋าสภาพตำแตงซาบฉันสิเฮ็ดคลิปแล้วทุกคนค่ะเบิ่งเหือแตกสาสาโอ้ยฉันละฮ้อนฮ้อนทุกคนค่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะไปกินข้าวก่อนค่ะทุกคนเพราะหิวมากเลยเธอหิวบ่
เหงื่อแตกเลย
หิวบ่เออโอเค
หิวหิว
<laughs> ถามก็ว่าอยากสิตอบเด้ไปเลย